สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ ห้องเรียนปฐมวัยระดับชั้นอนุบาลหนึ่งของโรงเรียน Piyabutsuksakorn ค่ะ คุณครูชื่อคุณครูปัทมาศิริรักษ์หรือเรียกสั้นๆว่าครูบูมนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องสนุกกับพยัญชนะไทย พยัญชนะไทยมีทั้งหมดกี่ตัว ใช่แล้วค่ะ พยัญชนะไทยมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวค่ะ แล้วเด็กๆรู้จักพยัญชนะไทยตัวไหนบ้างคะ แล้วพยัญชนะไทยที่เด็กๆรู้จักอ่านออกเสียงว่าอย่างไร วันนี้คุณครูจะยกตัวอย่างพยัญชนะไทย แต่จะเป็นพยัญชนะตัวไหนนั้น เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ พยัญชนะตัวที่หนึ่ง กอไก่ อ่านออกเสียงว่ากอ เด็กๆอ่านออกเสียงตามคุณครูอีกครั้งนะคะ ก ก แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่า สัญลักษณ์ของพยัญชนะกอไก่คือรูปอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ คือรูปไก่นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ถอถุง อ่านออกเสียงว่า ถอ เด็กๆอ่านออกเสียงตามคุณครูอีกครั้งนะคะ ถอ ถอ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่า สัญลักษณ์ของพยัญชนะถอถุงคือรูปอะไรคะ ใช่ค่ะ สัญลักษณ์ของพยัญชนะถอถุง คือรูปถุงนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ พอสำเภา อ่านออกเสียงว่า พอ เด็กๆอ่านออกเสียงตามคุณครูอีกครั้งนะคะ พอ พอ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่า สัญลักษณ์ของพยัญชนะพอสำเภาคือรูปอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ สัญลักษณ์ของพยัญชนะพอสำเภาคือรูปเรือสำเภาค่ะ เมื่อกี้ที่คุณครูสอนไปเด็กๆจำได้ไหมคะว่ามีพยัญชนะอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ มีพยัญชนะกอไก่ ถอถุง พอสำเภาค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาทบทวน สัญลักษณ์ของพยัญชนะแต่ละตัวกันนะคะ พยัญชนะตัวแรกกอไก่ เด็กจำได้ไหมคะว่า สัญลักษณ์ของพยัญชนะกอไก่ คือรูปอะไรคะ ใช่ค่ะ คือรูปไก่ค่ะ ต่อมาค่ะ พยัญชนะถอถุง เด็กๆจำได้ไหมคะว่า สัญลักษณ์ของพยัญชนะถอถุงคือรูปอะไรคะ ใช่ค่ะ คือรูปถุงค่ะ ต่อมาค่ะ พอสำเภา เด็กๆจำได้ไหมคะว่า สัญลักษณ์ของพยัญชนะพอสำเภาคือรูปอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ สัญลักษณ์ของพยัญชนะพอสำเภา คือรูปเรือสำเภานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ คุณครูจะสอนเรื่องภาพที่สัมพันธ์กับประโยค เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มกันเลยค่ะ คุณครูจะอ่านประโยคให้เด็กๆฟังนะคะ แล้วให้เด็กๆดูว่าสัมพันธ์กับภาพไหน ฉันดูไก่ อีกครั้งนะคะ ฉันดูไก่ เด็กๆคิดว่าประโยคที่คุณครูให้มาตรงกับภาพไหนคะ ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง ภาพที่สาม ใช่แล้วค่ะ ประโยคที่คุณครูให้มา ตรงกับภาพที่สองค่ะ คือภาพไก่นั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อมาค่ะ น้องกินส้ม อีกครั้งนะคะ น้องกินส้ม เด็กๆคิดว่าประโยคที่คุณครูให้มาตรงกับภาพไหนคะ ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง ภาพที่สาม ใช่แล้วค่ะ ประโยคที่คุณครูให้มา ตรงกับภาพที่หนึ่งค่ะ คือภาพส้ม เก่งมากเลยค่ะ ต่อมาค่ะ แม่ถือถุง อีกครั้งนะคะ แม่ถือถุง เด็กๆคิดว่าประโยคที่คุณครูให้มาตรงกับภาพไหนคะ ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง ภาพที่สาม ใช่แล้วค่ะ ประโยคที่คุณครูให้มา ตรงกับภาพที่หนึ่งค่ะ คือภาพถุงค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อมาค่ะ พ่อนั่งเรือสำเภา อีกครั้งนะคะ พ่อนั่งเรือสำเภา เด็กๆคิดว่าประโยคที่คุณครูให้มาตรงกับภาพไหนคะ ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง ภาพที่สาม ใช่แล้วค่ะ ประโยคที่คุณครูให้มา ตรงกับภาพที่สามค่ะ คือภาพเรือสำเภาค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ยายขายผัก อีกครั้งนะคะ ยายขายผัก เด็กๆคิดว่าประโยคที่คุณครูให้มาตรงกับภาพไหนคะ ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง ภาพที่สาม ใช่แล้วค่ะ ประโยคที่คุณครูให้มา ตรงกับภาพที่สามค่ะ เก่งมากเลยค่ะ วันนี้คุณครูมีเกมการศึกษามาให้เด็กๆได้ร่วมสนุกกันนะคะ เกมของคุณครูมีชื่อว่าเกมจับคู่ค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ ให้เด็กๆสังเกตภาพที่คุณครูให้มานะคะ ว่าตรงกับพยัญชนะตัวไหน ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม เด็กๆคิดว่าตรงกับพยัญชนะตัวไหนคะ คุณครูมีเวลาให้เด็กๆคิด ห้า วินาทีค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ หมดเวลาค่ะ ภาพที่คุณครูให้มา ตรงกับพยัญชนะตัวที่ หนึ่งค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อมาค่ะ ให้เด็กๆสังเกตภาพที่คุณครูให้มานะคะ ว่าตรงกับพยัญชนะตัวไหน ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม คุณครูมีเวลาให้เด็กๆคิด ห้า วินาทีค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะ หมดเวลาค่ะ ภาพที่คุณครูให้มา ตรงกับพยัญชนะ ตัวที่สามค่ะ เก่งมากค่ะ เด็กๆคิดว่าภาพที่คุณครูให้มา ตรงกับพยัญชนะตัวไหนคะ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม คุณครูมีเวลาให้เด็กๆคิด ห้า วินาทีค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะ หมดเวลาค่ะ ภาพที่คุณครูให้มาตรงกับพยัญชนะตัวที่สองค่ะ เก่งมากเลยค่ะ จากที่เด็กๆได้เรียนมาวันนี้ เด็กๆรู้จักพยัญชนะไทย กอไก่ ถอถุง พอสำเภา และการอ่านออกเสียงแล้วใช่ไหมคะ นอกจากนี้เด็กๆยังได้เรียนรู้เรื่อง ภาพที่สัมพันธ์กับประโยคอีกด้วยนะคะ วันนี้คุณครูมีการบ้านมาให้เด็กๆทำด้วยนะคะ การบ้านเล่มที่หนึ่ง ให้เด็กๆทำหน้าที่สอง การบ้านเล่มที่สอง อ่านให้แม่ฟัง ให้เด็กๆฝึกอ่านในหน้าที่สามนะคะ แล้วนำมาส่งคุณครูตอนเปิดภาคเรียนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆสามารถตอบคำถามกันได้หรือเปล่า ยังไงก็อย่าลืมทบทวนสิ่งที่เด็กๆได้เรียนมาด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมทำการบ้านด้วยนะคะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด เด็กๆอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตนเอง ก่อนออกจากบ้าน สวมใส่แมสทุกครั้ง หมั่นล้างมือบ่อยๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย